地图和女人 แผนที่กับสุภาพสตรี 地图和女人 แผนที่กับสุภาพสตรี 一位地理学家用世界各大洲来比喻女人一生的各个阶段。นักภูมิศาสตร์ท่านหนึ่ง ได้เปรียบเทียบช่วงอายุของผู้หญิงกับทุกทวีปในโลกนี้ 一位地理学家用世界各大洲来比喻女人一生的各个阶段。นักภูมิศาสตร์ท่านหนึ่ง ได้เปรียบเทียบช่วงอายุของผู้หญิงกับทุกทวีปในโลกนี้ 他说，十三岁到十八岁的女人，好像非洲一般，是一块处女地带，尚未经过探索。เขาบอกว่าผู้หญิงอายุ สิบสาม ปีถึง สิบแปด ปี จะเปรียบเหมือนทวีปแอฟริกา มันเป็นเขตบริสุทธิ์ที่ยังไม่ได้สำรวจ 他说，十三岁到十八岁的女人，好像非洲一般，是一块处女地带，尚未经过探索。เขาบอกว่าผู้หญิงอายุ สิบสาม ปีถึง สิบแปด ปี จะเปรียบเหมือนทวีปแอฟริกา มันเป็นเขตบริสุทธิ์ที่ยังไม่ได้สำรวจ 十八岁到三十岁，像亚洲，热情而富异国情调。อายุ สิบแปด ปีถึงอายุ สามสิบ ปี ผู้หญิงเช่นเดียวกับเอเชีย น่าหลงใหลและแปลกใหม่ 十八岁到三十岁，像亚洲，热情而富异国情调。อายุ สิบแปด ปีถึงอายุ สามสิบ ปี ผู้หญิงเช่นเดียวกับเอเชีย น่าหลงใหลและแปลกใหม่ 三十岁到四十岁，像美洲，已完全被勘察，而且资源丰富。ผู้หญิงอายุ สามสิบ ปีถึง สี่สิบ ปี เฉกเช่นทวีปอเมริกา มันได้รับการสำรวจอย่างสมบูรณ์และอุดมไปด้วยทรัพยากร 三十岁到四十岁，像美洲，已完全被勘察，而且资源丰富。ผู้หญิงอายุ สามสิบ ปีถึง สี่สิบ ปี เฉกเช่นทวีปอเมริกา มันได้รับการสำรวจอย่างสมบูรณ์และอุดมไปด้วยทรัพยากร 四十岁到五十五岁，像欧洲，消耗尽，但仍是有趣的。ผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีถึง ห้าสิบห้า ปี เฉกเช่นทวีปยุโรป โดนสำรวจจนหมดแล้ว แต่ก็ยังน่าสนใจอยู่ 四十岁到五十五岁，像欧洲，消耗尽，但仍是有趣的。ผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีถึง ห้าสิบห้า ปี เฉกเช่นทวีปยุโรป โดนสำรวจจนหมดแล้ว แต่ก็ยังน่าสนใจอยู่ 五十五岁之后，像澳洲，每一个人都知道，它孤零零地躺在太平洋中，但没有人去关心照顾它。ผู้หญิงอายุ ห้าสิบห้า ปี เช่นเดียวกับทวีปออสเตรเลีย ทุกคนรู้ว่ามันมีอยู่ในโลกนี้ และอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ไม่มีใครไปสนใจมันเลย 五十五岁之后，像澳洲，每一个人都知道，它孤零零地躺在太平洋中，但没有人去关心照顾它。ผู้หญิงอายุ ห้าสิบห้า ปี เช่นเดียวกับทวีปออสเตรเลีย ทุกคนรู้ว่ามันมีอยู่ในโลกนี้ และอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ไม่มีใครไปสนใจมันเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ